ถ้าหากคุณรับประทานผักชีลาวเป็นประจำ คุณทราบไหมว่าคุณจะได้รับประโยชน์อะไร วิดีโอคลิปนี้เรามาเปิดเผยถึงประโยชน์ของผักชีลาวกันครับ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณกำลังมองหาประโยชน์ของผักชีลาวอยู่แล้วแล้วก็ขอแนะนำเลยครับกับ สิบสอง ประโยชน์ของผักชีลาวดังต่อไปนี้ หนึ่งครับ ช่วยต่อต้านโรคภัย เร่งการเจริญเติบโตของร่างกาย สองครับ มีส่วนช่วยลดความอ้วน กำจัดคอเลสเตอรอล สาม สามารถช่วยแก้ปัญหากรดไหลย้อนได้ สี่ ทำให้นอนหลับสบายง่ายมากยิ่งขึ้น ห้า มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง หก มีประโยชน์ในการลดไข้และบรรเทาอาการหวัด เจ็ด มีประโยชน์ในการบำรุงปอด แปด มีส่วนช่วยทางอ้อมในการป้องกันโรคมะเร็ง เก้า บำรุงสุขภาพสำหรับคุณสุภาพสตรี สิบ มีประโยชน์มากในการช่วยทางด้านระบบการขับถ่าย สิบเอ็ด เหมาะกับกลุ่มคนผู้มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเบาหวาน ช่วยควบคุมน้ำตาลและลดระดับน้ำตาลในเลือด สิบสอง มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและสามารถช่วยชะลอวัยได้ครับ เมื่อรับประทานอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ